สวัสดีครับพบกับรายการถอดสมองคุณออกไป อุปกรณ์ของเราวันนี้วัตถุดิบเราก็จะทำกระเทียมตำกระเทียมก่อนเลยนะครับใส่กระเทียมลงไปนะครับ ใส่กระเทียมลงไปแบบไม่ได้เตรียมครับไม่ได้เฟกขึ้นมาเราก็จะมาดูกันว่ามันจะกินได้หรือเปล่ารายการกินกินไปไป สวัสดีครับพบกับรายการกินๆไปๆนะครับวันนี้อยู่กับรายการใหม่ของช่อง ปะทะ กินั่นเองนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องรายการใหม่นะครับของช่องปะทะกินะครับเป็นรายการเกี่ยวกับกินกินแล้วก็ไปไปแล้วก็ไปไปกินกินแฮ่ อะไรกันเนี่ยครับก็รายการกินๆไปๆนั่นเองครับเป็นรายการใหม่ของช่องปะทะกินะครับปกติช่องผมก็ไม่มีสาระอยู่แล้ว และรายการนี้ท่านผู้ชมอย่าหวังว่ามันจะมีสาระนะครับมันก็ไม่มีอย่างเช่นเคยถ้าคุณจะกดออกตอนนี้ยังทันอยากดูต่อแบบคนไร้สาระกรุณาถอดสมองคุณออกไปทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดมาถอดออกไปให้หมดไปดูกัน
A few moments.
โอเคครับมาดูวัตถุดิบที่เราจะทำเมนูวันนี้กันเลยนะครับเราก็จะมีถ้วยแห่ ไม่ใช่มีกระเทียมนะครับ อุปกรณ์ของเราวันนี้วัตถุดิบก็มีกระเทียมมีพริกนะครับแล้วก็มีมะนาว แล้วก็มีผงชูรสน้ำปลา ปลาร้านะครับแล้วก็ซอสน้ำมันหอยแล้วก็หมูสับนะครับหมูบด แล้วก็มะละกอนะครับมาดูกันนะครับอันดับแรกเราก็จะทำกระเทียมตำกระเทียมก่อนเลยนะครับใส่กระเทียมลงไปนะครับ ใส่กระเทียมลงไปตำโขลกไปเลยครับ ให้จนละเอียดนะครับ เมนูวันนี้เราก็จะทำแบบ ไม่ได้เตรียมครับไม่ได้เฟกขึ้นมาคือว่ามีอะไรก็ทำอันนั้นเลยครับเราก็จะมาดูกันว่ามันจะกินได้หรือเปล่าแล้วมันจะทำไปขายได้ไหมคนที่จะทำอาชีพเสริมทำเกี่ยวกับมี ร้านกับข้าว อะไรต่างๆก็จะมาดูกันว่าเมนูที่ผมทำวันนี้มันจะเป็นเมนูที่เกิดขึ้นใหม่ เป็นสะเทือนวงการของร้านอาหารตามสั่งทั่วไปนะครับ เพราะว่าเป็นอาหารตามสั่งที่แท้จริงก็คือแบบนี้นี่เองครับรายการกินๆไปๆนะครับ นะครับวันนี้เราก็ใส่พริกเข้าไป ใส่พริกเข้าไปมีอะไรใส่ให้หมดครับ ตอนนี้มีอะไรใส่ให้หมด เราตำพริกเข้าไป ใส่
อันนี้คือเมนูอะไรครับ
เมนูพิสดารครับ แล้วเมนูนี้ผมก็คือว่าจะให้ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับตั้งชื่อเมนูนี้ แล้วคอมเมนต์ลงด้านล่างนะครับจะให้เมนูนี้ชื่อว่าเมนูอะไร คอมเมนต์ลงได้เลยเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งชื่อเมนูนะครับจะให้ท่านผู้ชมตั้งรายการนี้แบบจะให้ท่านผู้ชมตั้งชื่อเมนูอาหารที่ผมทำนะครับผมจะไม่ได้ตั้งเอง ครับเราก็จะมาดูขั้นตอนการทำเมนูพิสดารของผมเลยนะครับกับรายการกินๆไปๆนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้านล่างครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับเรามาดูกันขั้นตอนแรกเราก็จะใส่ พริกกับกระเทียมที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ลงไปผัด ใส่น้ำมันนะครับผัดใส่ครับน้ำมันเราใส่น้ำมันเข้าไปก่อน ถ้าไม่ใส่น้ำมันเข้าไปก่อนมันก็ ไม่พิสดารนะครับเราทำแบบพิสดาร ต่อไปเราก็ใช้ หมูสับที่เรา ไปฆ่าหมูจากทวีปแอฟริกาใต้นะครับแล้วเอามาทำเป็นหมูสับแล้วก็เอามาทำเมนูพิสดารเพราะว่าเมนูพิสดารนี้ก็ต้องพิสดารด้วยเช่นกันนะครับทีครับเราก็จะใส่หมู กระเทียมหน้าพริกน่าจะได้แล้ว หอมแล้วเราก็ใส่ลงไป ใส่แค่นี้พอครับ โอเค ใส่ลงไปแล้วนะครับ เราก็ผัดเลย ผัดให้หมูสุกนะครับ หมูสับอาจจะสับแต่ว่าถ้าคุณไม่สับผมจะสับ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  ต่อไปเราก็ใส่ซอสน้ำมันหอยลงไปนะครับ ใส่ เลย คือดานแน่ๆ บอกเลยกินมาแล้ว กินมาแล้วครับกินมาแล้วใส่น้ำปลาเข้าไปนิดนึง ไม่ใส่เยอะเพราะว่าเราจะมี แล้วเราก็มาใส่มะละกอนะครับใส่มะละกอที่เตรียมไว้ แล้วก็ใส่มะนาวครับ เพิ่มความเปรี้ยวให้มัน นะครับ ใส่เลย แล้วก็ใส่ปลาร้าครับ นี่เลย ปลาร้า น้ำนัว ร้านอาหารตามสั่งสามารถเอาไปทำได้ครับเมนูนี้ แต่ว่าให้แม่ค้าตั้งเองนะครับพ่อค้าตั้งเองได้ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ก็สามารถเอาไปทำตามได้นะครับ แต่ว่าจะอร่อย หรือไม่อร่อยต้องขึ้นกับท่านผู้ชมทำเองแล้วนะครับแต่ว่าเมนูนี้เนี่ยผมบอกเลยถ้าผมทำเนี่ยโคตรอร่อย เพราะว่าผมทำกินประจำครับ เป็นไงล่ะ นี่ครับทำมาได้ใบกะเพรา ใส่ลงไปครับ ผมว่าน่าจะไม่ค่อยเค็ม ใส่อีก แต่ว่า เรามีแขกรับเชิญที่จะมาชิมด้วยนะครับ มีกรรมการตัดสินเมนูนี้ เพราะว่าเป็นเมนูที่ผมคิดค้นขึ้นมาเอง นะครับ นี่เลย ใกล้สุกแล้วครับใกล้สุกแล้ว กับรายการกินๆไปๆนะครับใครชอบคลิปนี้หรือว่าจะคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อไป EP ต่อไป อยากให้ผมทำอีกนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้านล่างกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อว่าผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปที่แบบไม่มีสาระ สำหรับทุกคนนะแต่ว่าสำหรับผมมันมีสาระ น่าจะได้แล้วครับน่าจะได้แล้ว ผมว่าน่าจะได้แล้วเสิร์ฟใส่ถ้วย <coughs> หัวเนี่ย ถ้วยเลย ผมว่าน่าจะอร่อยแล้วล่ะ นี่ครับเมนู พิสดาร กับรายการกินๆไปๆนะครับ กับ EP แรกของเรา นะครับ แล้วก็จะมี กรรมการที่เราเชิญมานะครับ เราไปดูกันเลยว่ากรรมการคนนี้คือใครนะครับไปดูกันเลย นี่ครับคือกรรมการที่ผมเชิญมานะครับเป็นกรรมการชื่อว่าอะไรครับอ๋อชื่อว่า ครับคุณพร้อมหรือยังที่จะชิมเมนูพิสดารของผมครับ
Okay.
แสดงว่าพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วพร้อมแล้วใช่ไหมโอเคเราจะให้กรรมการที่มีเกียรติของเรานะครับสำหรับรายการแรก EP แรกของเรานะครับชิมเขาจะตอบว่ายังไงดูกันครับชิมเลย น่าจะอร่อยครับ เป็นไงครับ โหเขาบอกว่าอร่อยมากครับ แบบ สามารถทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้ เขาพูดอย่างนี้นะครับ ดูของการเขากินดิ โอ้โห สุดยอดเลยครับ แสดงว่าเมนูผมอร่อยมาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กระดิ่งด้านล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องปะทะกิ Channel นะครับกับรายการกินกิน ไปไป